สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาชมนะครับ บ่อปลา ที่เลี้ยงไว้นะครับทีนี้ก็เปิดไฟล่อแมลงครับ ปรากฏว่ามีปลาดุกนะครับมากินแมลงเยอะมากครับ ไปดูนะครับว่ามัน ใหญ่ขนาดไหน โอ้โห เนื่องจากว่าฝนตกเมื่อคืนนะครับ ดูครับ โอ้ ที่มองเห็นอยู่นี่ก็จะเป็น ปลาดุกทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นปลาดุกนานะครับปลาดุกนา ครับ มันมากินพวก แมลงนะครับ นี่ครับ คือเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ กลางวันก็ไม่ได้ให้อาหารนะครับ พอยามเย็นก็จะเปิดไฟนี่นะครับล่อแมลงนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ที่เห็น ตัวก็ น่าจะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ มันเป็นปลาดุกนานะครับปลาดุกนา แต่จริงๆที่ผมเลี้ยงจะเป็น พวกปลานิลนะครับเอาปลานิลมาปล่อย ครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นปลานิลเลยนะครับ เพราะว่าปลานิลนั้นเป็นสัตว์กินพืชนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือปลาดุกนะครับมันกำลังมา กินแมลงนะครับกินแมลง เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นไปบ้างยังนะครับปลา นะครับเพราะว่าไม่ได้ทำรั้ว กั้นไว้นะครับ <laughs> ก็ปล่อยไปเลยตามธรรมชาตินะครับ ขึ้นบ้างอยู่บ้างก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ โอ้ตัวนั้นใหญ่นะครับ นี่ครับก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้ออาหารให้ ซื้ออาหารให้นะครับ ก็ให้กินพวก แมลงต่างๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างหนึ่ง ตอนนี้ก็ เหมือนฝนจะตกนะครับฟ้าร้องนะครับ ฟ้าร้อง เนี่ย ผมพามาดู คืนนี้กะว่าจะเดินไป ออกไปจับพวก กบพวกเขียดนะครับเขียดอีโม่ นะครับ เอ้า น่าจะเป็น ปลาทับทิม นะครับสีส้มๆนี่ครับนี่ น่าจะเป็นปลาทับทิมนะครับ โอ้ นี่ ไม่รู้มันมาจากไหนนะครับ อ๋อ จำได้แล้วครับเพราะว่าตอนผมเอามาเอาปลามาเลี้ยงเนี่ยผมซื้อปลานิลด้วยปลาทับทิมด้วย นะครับผสมปนเปกันไปแต่ปลาดุกนี้ผมไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ ผมไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงแน่นอนปลาดุกนะครับเพราะว่าผมจะเลี้ยงแต่ปลานิล กับปลาทับทิมนะครับแต่ที่เห็นนี่คือปลาดุกทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาช่วงไหนนะครับ เพราะว่าสระตรงข้ามอีกฝั่งนั้นก็เป็นสระที่ไม่เคยสูบน้ำไม่เคยอะไรเลยนะครับ บางทีมันอาจจะขึ้นมานะครับขึ้นมาเพื่อวางไข่ นะครับ จริงๆต้องขออภัยนะครับเพราะว่าซูมไปแล้วเนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ กล้องที่ผมใช้เนี่ยเป็นกล้อง Oppo นะครับ มันก็จะชัดได้ ในระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและก็เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ